ไปค่ะ
ถ้าอันทางหน้า
ตอนนี้นะคะ แคนเราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หัวมันยังว่างอยู่นะ อ่ะ ออกสองคนค่ะ ไม่ได้ออกหรอกอีกคนนึงเราเตะออกเพราะเราคือคิดว่าจะมีคนมาเข้าแคนเรานะคะ ก็คือเป็นไอชื่อคือยังไม่แกะออก แต่หาชื่อไม่เจอ ไม่ได้เข้าหลายวันแล้วสิ แล้วก็ แต่ยังไม่ถึงเจ็ดวัน มันโอนออกไม่ได้นะคะส่งขับแคนก็ พรุ่งนี้นั่นแหละส่งขับแคนน่ะ เราไม่ได้แข่งสงครามแคนนานแล้วนะคะทุกคน ถ้าอยากให้เราแข่ง สงครามแคนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้วก็รีวิวอาวุธไปแล้วนะคะเมื่อวาน เรายังไม่รีวิวอะไรอ่ะ ตัวละครก็เคยรีวิวไปแล้วเหรอ skin ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเปิดกล่องพัสดุพัสดุ โอเค ทีนี้เราจะมารีวิว ตัวละครกันค่ะ ตัวแรก เคโรลีนตัวที่สอง นะคะทุกคนมี skin ไหมอ่ะ เอา skin นี้เคยใช้นะ ทุกคนชอบตัวละครไหนนะคะ ระหว่างเคโรลีน โซเนีย ลูน่านะคะทุกคน คาเพลล่า โมโค มิชา เคลลี่ โอลิเวียนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลย นะคะทุกคน ลีโอแบบนี้นะคะทุกคนเป็นต้นนะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนชอบตัวละครไหนสามารถคอมเมนต์มาเลยค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย